วันนี้นะครับก็จะมา ทำบอนไซมะพร้าวนะครับ นี่ต้นนี้ ซึ่งผมไม่ได้ทำนานแล้วนะ ฟอร์มมันก็มันหลุดไปแล้ว ฟอร์มมันหลุดไปแล้ว มากรีดยังไงให้มันสั้นนะครับ มาทำยังไงให้มันสั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับ อ่าต้นนี้ผมก็จะเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้กิ่งที่มันหมดอายุนะครับ กิ่งนี้มันหมดอายุมันก็จะ มันก็จะแห้งไปเองนะครับ เราไม่ต้องทำอะไร มันมีหลายวิธีนะครับ ที่จะทำมะพร้าวให้ ให้สั้นนะครับ มีวิธีหนึ่งก็คือปล่อยยาวแล้วก็ให้กาบหลุดออกไปเองนะครับ วิธีที่สองก็คือตัดทดนะครับ คือมันยาวแล้วก็เราก็ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็รอยอดใหม่นะ รอยอดใหม่ แต่วิธีนี้วิธีที่รอยอดใหม่ครับ ลำต้นเขาจะเป็นคอขวดนะ วิธีที่รอยอดใหม่ครับ คือเวลาเขา เขาโตขึ้นไปแล้วกาบเขาหลุด เรากรีดกรีดมันก็จะเป็นคล้ายๆคอขวดนะครับ มันจะเล็กจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราแบบใช้วิธี อ่าปล่อย ปล่อยยาวไปแล้วก็ กรีดคุมฟอร์มข้างบนไปเรื่อยๆนะครับกรีดคุมฟอร์มข้างบนไปเรื่อย แล้ว ให้กาบข้างล่างเนี่ยให้กาบเนี่ยหลุดออกไปเองเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ให้อันนี้หลุดออกไปเองนะ เขาก็จะได้ลำต้นมานะครับ นี่อันนี้หลุดออกไปนะที่มันหมดอายุนะ ที่มัน เขาก็จะหลุดออกไปเองนะเราเนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้ลำต้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะหลุดนี่นะเราไม่ต้องกรีดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันหลุดพอมันหมดอายุมันก็จะหลุดออกมาเองเนี่ย นะครับหลุดออกมา เราก็จะได้ลำต้นเพิ่มมาแล้วทีนี้เราก็แค่แต่งแค่แต่งตรงนี้ครับ แล้วก็แต่ง นี่นะ แต่งกาบให้เขาสวยงามนะครับ เนี่ย มีดนะครับมีดถ้าถ้าใครไม่มีมีด ทั่วไม่มีมีดที่ เขาใช้มีดผ่าตัดนะครับทางทั้งทาง ที่มันจะคมๆนะเวลากรีดมันจะเวลากรีดมันจะแบบหลุดไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับมัน มัน ก็ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยครับ แล้วก็แต่ง ใช้คัตเตอร์แต่งนะครับ แต่งลำต้นมันเนี่ยครับ เห็นลำต้นมันไหมครับ ลำต้นมันก็ เนี่ย ทำอย่างไรให้ก้านสั้น ผมกดติดตาม YouTube พี่แล้วครับขอบคุณครับใครยังอ่า YouTube ก็ TONO Channel นะครับใครยังไม่ติดตามก็ไปติดตามก็ได้นะครับ อายุบอนไซมะพร้าวกี่ปีครับ พี่กว่ามันจะตาย ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆรากรากเยอะๆนะครับมันก็จะแบบ มันก็อยู่ได้หลายปีนะครับ ทำยังไงให้มันสั้นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ผมไม่ได้กรีดนะ อ่าดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ มัน เห็นเห็น เห็นดำๆนี่ไหมครับเนี่ยดำๆเนี่ย อันตรงนี้ครับมันจะสวยไม่สวยอยู่ที่ตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อน ที่จะทำให้มันสั้น นี่ครับถ้ามัน เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเราต้องกรีดกรีดตรงนี้นะครับ คือกรีดออกเลยนะครับ เนี่ยกรีดออก ถ้าถ้าไม่กรีดออกนี่ยังไงก็ยาวครับ มันจะไม่สวยครับ พี่ธีรชัยติดตามครับขอบคุณครับพี่ นี่เห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นก้านเขาจะยาว ยาวแน่ๆ นี่ครับ นี่นะครับ เราต้องกรีดนะครับเนี่ย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่กรีดออกนะครับ ถ้าไม่กรีดฟอร์มยาวแน่ๆครับ นี่ครับกรีดนี่นะครับเยื่อเห็นไหมครับเห็นเยื่อตรงนี้ไหมครับเนี่ยเราต้องกรีดออกนะครับ กรีดเพื่อเปิดยอดนะครับ ไม่งั้นยอดใหม่ สูงนะครับ ยอดใหม่มามันก็จะสูงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากรีดลงมามันก็จะอ่า มันก็จะม้วนลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับเห็นยอดนี้ไหม นี่ครับก้านมันก้านใหม่ถ้าไม่กรีดนี่ยาว ยาวนะครับ ยอดหักจะรอดไหมรอดครับยอดหักยังไงก็รอดครับ อย่าให้อย่าให้ อย่าให้ยอดโดนน้ำนะครับพยายามทาปูนแดงไว้นะครับ ทาปูนแดงแล้วก็อย่าให้โดนน้ำครับรดน้ำที่รากพออย่าหยด อย่ารดตรงยอดครับไม่งั้น ยอดเน่านะครับ ทาปูนแดงไว้ แล้วก็กัน แมลงไว้ ไม่งั้นแมลงกินหมดนะ แมลงกินหมดยอดมะพร้าวมันหวาน ถ้าถ้าไม่ทาปูนแดงนี่ อ่ามันไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมเอา กิ่งนี้ออกเลยก็ได้นะ นี่ กิ่งนี้มันก็จะใกล้หมดอายุแล้วแหละ จะลองดูครับ ครับพี่ นี่เห็นไหมครับมันใกล้แตกใบจริงแล้วนะที่จริงเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยกรีด กรีดตรงนี้เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ เห็นเยอะไหมครับ เลี้ยงอยู่อเมริกา ทำ ทา ทาสแลกยี่ห้อไหนดีครับ ได้หมดนะพี่มันจะมีสีเข้มกับไม่เข้ม แบบเคลือบที่เป็นแบบ อ่า สีแบบน้ำตาลเข้มก็ได้หรือ เอาแบบสีใสก็ได้ ราคาแพงไหมครับ ราคาก็แล้วแต่คนคนชอบนะครับ มันไม่มีราคากลางครับมันก็ ถ้าเป็นผมนะครับก็ตามอายุนะครับตามอายุแล้วก็ อ่า ฟอร์มนะครับ ถ้าแบบ เดือนสองเดือนใส่กระถางแล้วขายนั่นก็อีกราคาหนึ่งนะ แต่อันนี้ก็อายุเป็นปีนี้ มันก็อีกราคาหนึ่ง อยู่ที่คนคนชอบด้วยครับ ถ้าชอบก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับ นี่ให้ก้านมันม้วนอย่างนี้นะครับก้านเขาจะเนี่ยถ้าไม่กรีดมันก็จะไม่ม้วนนะครับถ้ากรีดมันก็จะจะม้วนลง ต้องกรีดทุกก้านนะครับแต่ว่าระวังยอดก็พอ อย่าให้ยอดหักนะ ถ้ายอดหักนี่ก็ ก็ต้องรอไปอีก นี่อันนี้ที่เรากรีดแล้วก็ต้อง อย่างนี้ ก็ต้องกรีดไว้นะครับเดี๋ยวให้มันแห้งไม่ต้องไปงัดออก อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะแห้งหลุดไปเอง นี่ครับ ทำดูครับ ว่างๆช่วงนี้โควิดด้วย ใครมีมะพร้าวก็เอามา ปอก ปอกทำดูครับ ไม่ยากเลยนะครับทำบอนไซมะพร้าว แค่ปอกแล้วกรีดถ้าใครกรีดแต่เล็กนี้จะได้เปรียบมากนะครับจะจะได้เปรียบมากใครกรีดแต่เล็ก เพราะว่ายอดจะสั้นเร็วนะครับถ้าเป็นไม้ขุดนี้ยอดจะม้วนช้า โอเค นี่ครับ อันนี้ต้องคิดว่าน่าจะ ต้องเสริมรากแล้วแหละ เพราะว่าถ้าไม่ทำรากนี้ อายุน่าจะไม่ยืนนะต้นนี้ดูทรงแล้ว เพราะว่ารากเริ่มบางเส้นก็เริ่มไปแล้วเห็นไหมครับ โอเค ต้นนี้ เนี่ยยอด เห็นไหมอ๋อไม่เห็นนะ นี่ครับยอดเขาจะอ่อนมากนะครับที่กรีดใหม่เนี่ยนะ ตรงเนี้ยต้องระวังให้ดีไม่งั้นหัก สบายดีอ้ายติดตามตลอดครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องทางลาวนะครับ เข้าลวดไหมคะ การมันไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องครับ แค่เรากรีดมัน แต่ก็จะมีบางคนครับที่ดึงที่ใช้ลวดดึงไว้อย่างนี้ครับให้มันโค้งลงแต่ที่จริงเราไม่ต้องก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะ ถ้ามันสั้นนะมันจะม้วนเองนะถ้าเรากรีดยอดสม่ำเสมอ มันจะม้วนเองครับ โอเค ต้นนี้ มะพร้าว ก็กรีดกรีดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแค่ไม่ให้มันฟอร์มมันสูงไป เนี่ย เดี๋ยวไปเอา บอนไซแพมหน้ามาแต่งแล้วกัน อีกสักต้นหนึ่งนะครับ อยู่สวนสามพานมะพร้าวเต็มสวนเลยค่ะต้องทำแล้วโอ้ดีเลยครับแถวสามพาน คือ แถวผมอะวัตถุดิบทำมันไม่ค่อยมีนะครับก็จะแบบ มัน คือมันวัตถุดิบไม่ค่อยมีนะครับมันหาทำยากนะถ้าซื้อก็ประมาณลูกยี่สิบบาท ครับแต่ถ้า ต้องไปหาเลือกเอาอีกนะครับ พี่อนุพงศ์ ได้ความรู้จากเพจนี้เยอะมากขอบคุณครับพี่ที่ติดตามนะ โอเคเดี๋ยวผมมะพร้าวเดี๋ยวต้นนี้ก็รอดูไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว รออัปเดตไปเรื่อย มันน่าจะ ต้นนี้ก็เคยพาไปออกช่องเก้าแล้วครับ พาไปช่องเก้าครั้ง ครั้งหนึ่งนะครับต้นนี้แต่ตอนนั้นฟอร์มเขาสวยนะครับแต่ใบจริงยังไม่ออกหรอกจะเป็นใบพวกนี้ อยู่ใบจริงยังไม่ออกแต่ เอาไปออกช่องเก้าแล้วครั้งหนึ่งนะครับต้นนี้ ฟอร์มหลุดนะไม่ได้สนไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจก็เลยฟอร์มหลุดไปเลยยาวเลยไม่สวยโอเคเดี๋ยวผมไปเอา อ่าบอนไซแพมหน้ามาก่อนนะครับต้นนี้ขออนุญาตเก็บก่อน